สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูขาหมูผักกาดดองค่ะ วันนี้ก็ในส่วนของขาหมูด้วย แล้วก็ในส่วนของคากิด้วยค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการต้ม พอต้มออกมาแล้วเนี่ยขาหมูมีความเปื่อยมากๆ รับประทานแล้วละลายในปากเลยค่ะ วิธีการทำวันนี้ไม่ยุ่งยากเลย วัตถุดิบก็ไม่เยอะค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าทำยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบแรกเลย วัตถุดิบแรกเลยก็คือผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองวันนี้แอดมินใช้อยู่ที่1หัวค่ะ ซื้อมา1หัวในราคา 15 บาทค่ะ หั่นเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้ใช้เป็น3เกลออยู่ที่1ช้อนโต๊ะ 3เกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทยค่ะ ในปริมาณที่เท่าๆกันตำให้ละเอียดค่ะ วันนี้ก็ใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะ ต่อไปค่ะก็คือข่า วันนี้แอดมินใช้เป็นข่าแก่ค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ใช้อยู่ที่1แง่ง แล้วก็ใช้เป็นผงพะโล้ค่ะ ซื้อมา1ซองก็ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ และต่อไปก็คือผักชีโรยในตอนท้ายค่ะ รากเอาไปทำ3เกลอแล้วในส่วนของใบก็เดี๋ยวมาโรยในตอนท้ายค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือน้ำตาลมะพร้าววันนี้ใช้อยู่ที่ 4-5 ช้อนโต๊ะค่ะ และมาดูในส่วนของคากิแล้วก็ขาหมูค่ะ ใช้ทั้ง2อย่างรวมกันในปริมาณอยู่ที่1กิโลกรัมค่ะ ซื้อมาแล้วจากซุปเปอร์นะคะ เขาก็จะมาลนไฟให้เราเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นหนังของเขาตึงมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแบบสดๆมาก็ให้นำมาทอดก่อนก็ได้ หรือว่านำมาย่างให้หนังเขาตึงก่อนก็ได้ค่ะ เวลาต้มออกมาหนังจะได้สวยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เตรียมหม้อไว้ จากนั้นให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ก็ใส่สักประมาณ4ช้อนโต๊ะก็ได้ รินน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จะได้ละลายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ติดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ เดี๋ยวต่อไปน้ำตาลก็จะเริ่มละลายค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะเปลี่ยนสีค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ข่า ใส่โป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เครื่องพะโล้ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีโป๊ยกั๊กกับอบเชยมาด้วย ตรงนี้ผงพะโล้เรายังไม่ใส่นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขาหมูกับคากิค่ะ ใส่ลงไป ตรงนี้ก็เรียงจัดระเบียบใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมหมูค่ะ ตอนนี้ค่ะจากไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางให้เราปรับเป็นไฟแรงเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ จากนั้นต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเดือดขึ้นมา พอเดือดขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้นค่ะ ฟองเกิดจากอะไรก็เกิดจากน้ำมันของหมูแล้วก็เลือดของหมูค่ะ ที่เวลาเขาเริ่มสุกเนี่ยเขาจะคายออกมาค่ะ และตรงนี้แหละค่ะ ให้ช้อนออกให้หมดค่ะ เมื่อช้อนออกหมดแล้วมาปรุงรสชาติค่ะ ใส่ผงพะโล้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วย3เกลอค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ต่อไปใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสอีก2ช้อนโต๊ะ เติมซีอิ๊วดำลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสแบบก้อนอีก1ก้อนค่ะ ต่อไปก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ไฟที่ใช้ยังคงจะเป็นไฟแรงอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าเราใส่ทุกอย่างลงไปเนี่ย น้ำที่เดือดจัดๆเขาก็จะหยุดเดือดค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเดือดจัดๆ พอเดือดจัดๆแบบนี้เปิดฝาหม้อมา ให้ปรับไฟลงมาค่ะ ไฟจากที่เป็นไฟแรง ให้ปรับไฟลงมาเหลือเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ หรือว่าเป็นไฟเบาเลยก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ให้ใส่ผักกาดดองลงไป ต่อไปค่ะ ให้เตรียมฝาหม้อไว้ค่ะ ให้เราปิดฝาหม้อไว้แล้วก็เคี่ยวทิ้งไว้ค่ะ อยู่ที่1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงให้เพื่อนๆเลือกเอาค่ะ แต่แอดมินเคี่ยวอยู่ที่2ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะให้คากิเปื่อยยุ่ยละลายในปากค่ะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ 2ชั่วโมง เปิดฝาหม้อมาเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เตรียมผักชีค่ะ ผักชีที่เราจะต้องเอามาโรยในตอนท้าย รากเอาไปทำเป็น3เกลอแล้วนะคะ โรยลงไปค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มขาหมูผักกาดดองค่ะ และวันนี้ก็ได้ขาหมูที่ยุ่ยเปื่อยแล้วก็นุ่มนะคะ รับประทานแล้วละลายในปากเลย เพราะว่าเคี่ยวถึง2ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ